สวัสดีสมาชิกนะครับมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งน่าใช้มาฝากอีกหนึ่งคันนะครับสภาพสวยๆกว้างกวางนั่งสบายนะครับคันนี้เครื่องดีเซลขับ2ครับปี2011นี่เลยครับกับ Ford e v e r e s t นะครับเครื่อง2005ดีเซลมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ229,000บาทนะครับผ่อน5,000ต้นๆนะครับผ่อนได้6ปีรถสวยสมบูรณ์สดๆนะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับสายครอบครัวนี่ครับเครื่อง คอมมันเร็วนะครับก็ทนแรงใช้ง่ายดูแลสบายครับคันนี้โดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ7ที่นั่งขึ้นลงสะดวกสบายนะครับนี่เลยครับสวยๆนะครับหาไปใช้งานนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ2 2 9 0 0 0บาทผ่อน6ปีผ่อน5,000ต้นๆนะครับออกรถศูนย์บาทได้ครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับเครดิตดีออกรถศูนบาทครับ จดส่งโทษไทยครับนี่ครับกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับสําหรับรุ่นนี้รถสวยสมบูรณ์สดๆนะครับกับราคาและสภาพถือว่าน่าจับหน้าจองเอาไปใช้งานนะครับภายในก็กว้างครับนี่เลยครับสวยสมบูรณ์ระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับใครอยู่สาย Ford e v e r e อร์เนะครับจัดไปรถสภาพสมบูรณ์สดๆนะครับคันนี้ชมได้เช็คได้ครับไม่เคยแต่งซิ่งไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพิกวารนะครับ ไม่ประมาณ230,000กิโลเมตรนะครับดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับกับ Ford e v e r e s t รนะครับรถอเนกประสงค์ SUV รถครอบครัวเป็นให้ท่านได้หมดเลยครับเครื่อง2 5 0 0ดีเซลคอมมอนเรลนะครับคันนี้ไม่ประมาณ230,000กิโลเมตรนะครับสนใจโทรเจรจานะครับ229,000บาทนะครับเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับใครที่ชอบ e v e r e s t นะครับชอบ Ford นะครับมาชมมาเช็คทดลองขับได้เลยครับรถสวยๆสีสัน80-90%นะครับเรอยมีการตามใช้งานเล็กน้อยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพิกว้มนะครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนจัดส่งทั่วไทยรถสวยดูดีกว้างกวางนั่งสบาย Ford e v e r e s t เนะครับเครื่อง2 5 0พดีเซลคอมมอนเวย์ลขสนใจนะครับมาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับจัดส่งให้ได้ทั่วไทยครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับใครที่ชอบและเข้าใจ Ford นะครับสดสวยๆสภาพดีๆนะครับภายในเป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับนี่เลยครับฝากไว้ไดยนะครับใครที่ชอบ รถครอบครัวชอบฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับรถสวยสภาพดีคัดเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับลองชมดูได้ลองเช็คดูได้นะครับไม่แท้นะครับ230,000กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ปี2011